คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องมุกน้อยหอยสังอีกเช่นเคยนะคุณผู้ชม พามาเล่นเกมนี้ Star Bounty นั่นเอง วันนี้จะพาทุกคนมาซื้อฟรีสปินในราคา
Okay.
11,250 คุณผู้ชมไปเลย คือครั้งนี้อ่ะมุกบอกเลยว่ามุกจะมาซื้อฟรีสปินในราคาที่สูงมากๆๆๆๆๆเว้ยคุณผู้ชมได้ดูกันนะว่า ซื้อเยอะอย่างนี้คือจะผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะโอเคโหฟรีสปินได้เหรอเฮ้ยไม่ได้ปะไม่เป็นไรรอเป็นลุ้นกันอีกทีนึงเพราะเกมนี้เขามีไวที่เป็นตัวคูณคุณผู้ชมรอลุ้นดูว่าตัวคูณของเราจะเลิศไม่เลิศนี่ไงตัวคูณออกมาแล้วเป็นไวคูณ2อย่างนั้นเลยปึ้ง Sensational บวกมา 11,160 คุณผู้ชมเลิศเลิศเลิศไปต่ออีก3ครั้งเท่านั้นตัวคูณมาแล้วคูณ2ต้องอย่างนั้นไปต่อไปต่ออีกครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายขอดีๆเลิศเลิศครั้งนี้เราได้กำไรมานิดหน่อยนะคุณผู้ชมพันนิดๆแต่ไม่เป็นไรซื้ออีกครั้งไปครั้งนี้มุกขอ free spin เยอะๆนะเพียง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 อุ้ย6 7 8แล้วอะหูเยอะอยู่นะ9แล้วโอ้โหคุณผู้ชมรอบนี้ free spin เยอะมาก13แล้ว14 15 16 17โอ้โหบอกเลยว่าถ้าขาดอีก5อันคือเต็มช่องเลยอ่ะคุณผู้ชมไปหมุนฟรีกัน17ครั้งคุณผู้ชมไปรอลุ้นกันคือเยอะอยู่นะเนี่ยขอไม่เกลือก็พอตัวคูณต้องมานะเอานิ่งไปเลยอ่ะบึ้มตัวคูณมาแล้วอย่างนั้นแหละโอ้โหคูณอ๋อคูณ5กำลังจะพูดว่าทำไมไม่เปลี่ยน <laughs> เป็นไนท์บอกมา 3,870 ไปต่อบึ้มตัวคูณหายตัวคูณหายปึ้มดีตรงหนึ่งนะคุณผู้ชมที่เกมนี้เขาเป็นการจ่ายแบบคอมโบเขาก็จะจ่ายแบบปึ้ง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 อ่ะ <laughs> ปึ้งปึ้งคืออะไรไปปิ้วไปอู้แป๊บๆเองเราบวกมา 6,700 แล้วนะตอนนี้ครึ่งทางแล้วเหลืออีก5ครั้งขอคอมโบเลิศเลิศตัวคูณเลิศเลิศตัวคูณเลิศเลิศเลยหายไปไหนเล่า2ครั้งเองอ่ะตัวคูณมาแล้วปุ้มโอ้ไม่มีตัวคูณเงาอีกครั้งสุดท้ายเฮ้ย ตัวคูณมา ขอตัวคูณเยอะๆ เออ อย่างนั้นเลย โหคูณ3คุณผู้ชม หูบวกมา 20,000 เลยเหรอเมื่อกี้ เซนเซชันแนลคุณผู้ชมบอกว่า 15,600 โอ้โห สุดยอดสำหรับเกมนี้เอาไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชม ถ้าใครที่อยากร่วมสนุกก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างไปร่วมสนุกกันได้นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคุณผู้ชม บ๊ายบาย